สวัสดีครับผมริว Channel นะครับ วันนี้จะมาทำลาบหมูกันให้ดูนะครับ ไปไปชมกันเลยครับ
ขั้นตอนที่หนึ่ง ซอยผักชีฝรั่ง
ใจคุณใจ
ขั้นตอนที่สอง ปลอกหัวหอม ขั้นตอนที่สามนำหมูและตับที่เราเตรียมไว้ เอามาผัดกันให้สุก ขั้นตอนที่สี่นำมาใส่ในหม้อที่เราเตรียมไว้เพื่อจะได้ปรุงรสที่เราต้องการ ขั้นตอนที่ห้า
เราจะมาใช้เครื่องปรุงนะ
นำผักชีและหัวหอมใส่ลงไปในลาบ และก็ปรุงรสชาติตามที่เราต้องการ
มีส้ม เป็นยังไงกันบ้างครับกับการทำลาบหมูของพวกเรา แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องริว Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ